เรื่องนี้ค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ระบุถึงเรื่องของการพิจารณาลงมติจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง เนื่องจากว่ามีหลายทางเลือก ยืนยันค่ะ มีเฟสต่อไปแน่นอน ทำแล้วต้องมีเงินจ่ายค่ะ
ค่ะ
นายพิชิตชุนหวชิระนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็กล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินโครงการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สอง ในกลุ่มผู้สูงอายุ ยังคงเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมหรือไม่ว่าเรื่องนี้กำลังจะพิจารณาดูว่าจะดำเนินการอย่างไรค่ะ ซึ่งขณะนี้มีการยื่นเรื่องมา ตนก็ได้มีการพิจารณาในหลายทางเลือกนะคะ ส่วนการดำเนินโครงการในเฟสต่อๆไปจะมีเงินในการดำเนินโครงการหรือไม่ ซึ่งท่าน รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ คุณพิชัยก็ระบุว่าจะต้องดำเนินการต่อและกำลังดำเนินการอยู่ ทำแล้วต้องมีเงินจ่ายค่ะ ส่วนทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟสสอง สำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปี ยังไม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในส่วนของเมื่อวานนะคะ แต่ก็ยืนยันค่ะว่ายังเป็นไปตามกรอบเวลาก็คือภายในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าการแจกเงินเฟสสองในช่วงเวลาดังกล่าวจะถูกโยงไปกับการเลือกตั้งนายกอบจ.ทั่วประเทศ เรื่องนี้ค่ะนายจุลพันธ์ก็ย้อนถามว่า อยากให้แจกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ใช่หรือไม่ ถ้าอยากให้แจกเดือนกุมภาพันธ์ก็มาบอกพร้อมย้ำว่า กระบวนการยังอยู่ในกรอบเวลา ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำเอกสารทางราชการไม่ได้ติดขัดปัญหาเรื่องกฎหมาย เพียงแต่ทำเป็นการทำตามกระบวนการให้ครบถ้วน รวมไปถึงรอความเห็นจากหน่วยงานต่างๆด้วย
ค่ะก็
เรียกได้ว่ามีการขับเคลื่อนมีการประชุมก็จะต้องมีการตรวจสอบพิจารณาอย่างรอบคอบในการที่จะ
ใช่
จ่ายให้กับบุคคลใดหรือว่าในกลุ่มใด
ค่ะ คือตอนนี้มันมีหลากหลายทางเลือกเข้ามาให้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นคนเลือก
นะคะ
ว่าจะรูปแบบเดิมไหม
ค่ะ
หรือจะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนอะไรยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวรอความชัดเจนแต่มีแน่นอนเพราะว่ายืนยันมาแล้วนะคะ
ค่ะ